จ็ดไร่ ฟังนั่น ซุมเจ็ดไร่นี่ก็ปันสามเนี่ยผู้ละสองไร่กว่าแบบนี้เอานำกัน
เดี๋ยวอยู่เหนียว
นงว่านแหเป็นอยู่บ่นง
โอ้ย
ท้องมากเลย
โอ้ยได้สองเหรอวะ
ปวดแน่นอนกับเรา อืม โอ้ โอ้ยตักน้ำไปนี่ขึ้นไว้อ่างไว้งัวบ่
อืมเอ้ยเอ้ย
ซุมใดเป็นตาเหย้าเป็นตาอันนี้ก็เอามาเฮ็ดกิน
โอ้ย เดี๋ยวเด้อปลาดุกปลาของเก็บไปเด้อเคยโดนอยู่
ไว้บ่เก็บเด้อปวดอย่าว่าเก็บซื่อ
เคยโดนอยู่เด้อ
ไปให้เพิ่นแล้ว
ไปก็ไปไปลูก
มีปอดแล้วให้เบิดมือเบิดเว้น ปวดหลายมีลูกท้องใหญ่เนาะไปตึกสะดุ้ง บาดว่ามันตกมันต้องสะดุ้งมันจะจักหลังตีนบัดนี้ ยาแก้ปวดเบิดตั้งหลายเม็ดก็บ่เซา ให้ว่าซั่น ปวด
ว่าจะเสียวเนาะ
ลาบ ที่พ่อนายปาม